สองหลักสูตรนะครับปอตรีสองหลักสูตร
อ่า
หลักสูตรแรกก็เป็นวิศวกรรมไฟฟ้าปกตินะครับเปิดมานานแล้วน่าจะตั้งแต่มหาลัยก่อตั้งก็จะเรียนเกี่ยวกับตั้งแต่การผลิตเลยการผลิตไฟฟ้าจนถึงการส่งจนไปถึงว่าแล้วสุดท้ายไปใช้งานยังไง
อ่า ครับ
หรือจะเป็นเครื่องจักรกลไฟฟ้านะครับก็จะบอกว่ามอเตอร์ต่างๆที่เราใช้กันเนี่ยมามันทำงานยังไงหลักสูตรที่สองก็จะเป็นไฟฟ้าแต่เป็นวงเล็บระบบระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์กำลังแล้วก็พลังงาน ก็จะเนื่องจากมีทั้งระบบไฟฟ้ากำลังอิเล็กทรอนิกส์กำลังพลังงาน
อ่า แล้วก็พลังงาน
ก็จะนักศึกษาก็มีโอกาสเลือกวิชาที่เฉพาะเจาะจงได้เลยก็จะเรียนแตกต่างเพิ่มขึ้นมาอิเล็กทรอนิกส์กำลังไฟฟ้า พลังงานหมุนเวียน แล้วก็ระบบกักเก็บพลังงาน
อืม
ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกพลังงานจากแสงอาทิตย์
อ่า
พลังงานลม
พลังงานลม
แผงโซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้ก็ซึ่งเป็นเทรนด์ในอนาคตแน่นอนสามการไฟฟ้า การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
อืม
การไฟฟ้าภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวง
อืม
ก็เป็นระดับผู้บริหาร
โอ้
ศิษย์เก่า
อ่า
อ่าอ่าปตทก็มีอันนี้ก็
อ่า
มี connection ไปต่างประเทศ
อืม
ที่ภาควิชาก็สนับสนุนให้นักศึกษาเคยไปที่ญี่ปุ่นจีนไต้หวัน
อ่า
บริษัทเดลต้า